ไปแล้วนะครับพี่หนึ่ง
<laughs> เอาทุกเม็ด <laughs> ทุกเหตุการณ์ใช่ไหม
<laughs>
เขาเรียกว่าเอ่อทำให้ เอฟ ซี เนี่ยรู้ถึงทุกอย่าง
ครับ
ทันเหตุการณ์ทันเหตุการณ์
ทันเหตุการณ์ทันเหตุการณ์
ก็เดี๋ยวจะไปลาลาลุงพลนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับก่อนละ
ครับ ครับผม
ลุงพลก็กำลัง
ว่าเดี๋ยวมันค่ำเนาะ
มันมันจะค่ำเพราะว่าตอนนี้บ่ายสามแล้ว
ครับ
บ่ายสามแล้วก็ ไปถึงนู่นมันน่าจะประมาณห้าโมงหกโมงเพราะเดี๋ยวเมย์จะแวะไปซื้อของก่อน
ครับ โฮมโปร
เออน่าจะโฮมโปรเลยพวกนี้แหละ
อืมครับพอดีมีพัสดุพัสดุมาส่งด้วยใช่ไหม
เพราะ พัสดุมาส่งด้วยกลัวลมมันพัด
ครับ
กลัวลมพัดพัดแรง
ช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะ
พายุเข้าพายุแรงแรงอะตอนเนี้ย
อืม
เออ เอ๊ะสรุป เอ๊ะมีน้องใช่ไหม
ไม่มี
ยังไม่มีมีอ๋อ
ยังไม่มียังไม่มี
<laughs> แอดปามีน้องใช่ไหมเนี่ย
ข่าวมาจากไหน
กำลัง
ข่าวมาจากไหน
โอ้โหพี่เน่ง
เก็บเงินซื้อแพมเพิร์สอยู่
กำลังเก็บเงินอยู่
พี่เน่งได้ข่าวมาเนาะ
เออ
ว่าหมวดปามีน้อง
อ๋อปามีน้อง
มีแต่คนแซวเพราะว่าหนูชอบกินผลไม้ใช่ไหม
กินเปรี้ยวกินส้มเหรอ
อ๋อ
บอกว่าดีใจด้วยมีน้องแล้วอ้าวหนูยังไม่ได้ท้อง
เออ แต่มารอบนี้ก็ดีเนาะได้มาเจอแกทำ
ใช่ครับปกติมาไม่เจอ
ทำมาถมที่ ทำพื้นที่เออแล้วมันก็ได้บอกว่าได้เห็น อุ่นใจกับแกขึ้น
ครับ
เนาะ เพราะว่า
ที่กว้างด้วยนะ
กว้าง
จะทำอะไรก็ได้เนาะกว้างมากแต่ว่าเทียบกับกกอกเนี่ยโอ้
ใช่ เออ มันก็สบายใจอ่ะอยู่ใกล้ไอ้
กกอก
ญาติพี่น้อง
ครับแล้วเป็นที่ของตัวเองด้วยเนาะ
เนี่ย ลุง ใช่
ปัญหานี่ที่
มันก็สบาย
หลัก
เดี๋ยวจะบอกลุงก่อนลุงลุง
ๆลุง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 
ลุง เลิกกันเด้อ กลับก่อน
อ้าว ลืมหน้าที่ตัวเองแล้วเหรอ
หน้าที่
ไหนบอกมีหน้าที่ตามลุงไง
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวลุงก็ตามผมไป
โอเคครับ
เอาลุงตามเนาะกลายเป็นลุงตาม
เดี๋ยวลุงตาม เดี๋ยว ผมไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุงตามกลับ
เมื่อเช้ายังพูดอยู่เลยบอกหน้าที่ผมมีหน้าที่ตามลุง
<laughs>
เมื่อก่อนเด้อ มันขัดมันย้อนแย้งกับคำพูดเมื่อเช้าเนี่ย
พาพาเมย์ไปช้อปปิ้งก่อน
โอเคครับพี่หนึ่ง
ครับ
ครับเจอกันนะพี่ เดินทางปลอดภัยนะครับ ไม่ได้เดินไปส่งนะครับเดี๋ยวถ่ายลุงกัน
โอเค
เป็นกำลังใจให้แต่ว่าเดี๋ยว
นี่ครับพี่หนึ่งก็ลาลุงแล้วนะครับ ลุงมาลาลุงนะครับ อาจจะกลับก่อนนะครับเดี๋ยวลุงจะตามไปนะครับเพราะว่าจะได้พา มีนะไปซื้อของที่โฮมโปรนะครับสกลนครนะครับ เพราะว่าอยู่กกอกก็มีของมาส่งนะครับ เดี๋ยวมันจะปลิวนะครับถ้าฝนตกพายุเข้านะครับ เราดูลุงมาทำงานไปก่อนนะครับใกล้จบแล้วนะครับใกล้จบแล้ว มาดูซูมซูมซูมเมืองพญาพล
ที่อุดรเขาไอ้นั่นยังอ่ะ
ครับ
ไอ้คลายล็อกยัง
อะไรนะลุง
อุดรคลายล็อกยัง
อุดร ตอนนี้ประกาศเป็นสีส้มครับ
สีส้มเหรอ
ครับ
คุณเข้ากกอกได้ใช่ไหม
อันนี้ต้องถามพ่อใหญ่นิ่ม
โทรถามแกดิ
ครับ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเบอร์ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราขอเบอร์แล้วโทร
เบอร์อยู่กับป้าแตนแล้ว
ครับ
อยู่เครื่องผมอีกเครื่องเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
คลายล็อกยังไง
ลุงก็ถามนะครับว่าอุดรคลายล็อกหรือยังนะครับ ก็ล่าสุดก็เขา บอกว่าว่าเป็นสีส้มแล้วนะครับ พื้นที่สีส้มก็เดี๋ยวรอถามทางผู้ใหญ่นิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์กับลุงพลป้าแตนนะครับ โทรถาม ทางผู้ใหญ่นิ่มอยู่นะครับ ว่าทาง กฎของมุกดาหารว่ายังไงนะครับ ว่ายังไง น่าจะเป็นดัมท้ายๆแล้วนะครับ น่าจะไม่ถึงสิบเที่ยวสุดท้ายแล้ว เสียงตีกระบะนะครับ ดังมากนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับหน้างานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมอีกไม่กี่เที่ยวน่าจะอยู่ที่แนวต้นมะม่วงนะครับเพราะว่าเหลือไม่กี่เที่ยวแล้วนะ รถดำก็เริ่มเร่งแล้วนะครับเร่งแล้ว นี่นะครับเขตแนว กว้างมากนะครับหนึ่งไร่ พี่หนิงก็กลับแล้วนะครับเดี๋ยวพา มีไปธุระนะครับก็มีธุระนะครับก็ได้เดิน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเมื่อกี้ลุงก็ได้ถามเอ็มนะครับว่า อุดรธานีปลดล็อกหรือยัง เอ็มก็บอกว่าเป็นเห็นว่าทางผู้ว่า ทางสบคนะครับประกาศเป็นพื้นที่สีส้มแล้วก็ ลองถามผู้ใหญ่นิ่มดูนะว่าจะเข้ากกอกได้ไหม ลุงก็ชวนไปที่กกอกนะครับ ก็รอดูนะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อไป เดี๋ยวเราไปดูรถเมเดีย <laughs> รถเมเดีย เมเดีย sorry ครับตอนนี้ เอาแล้วพี่เน่ง ติดปัญหาแล้วพี่เน่งกลับไม่ได้นะครับ โอ้ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว พี่แดงพี่แดงพี่แดง ขอช็อตนี้หน่อยเอาไม่ไม่ไม่ ไปแล้วครับโอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ